นุ่น วรนุชร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญกับหลวงปู่ศิลา เผยรูปในงานทำชาวเน็ตขนลุก ทำเอาชาวเน็ตถึงกับขนลุกไม่น้อย เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่างนุ่น วรนุชและสามีต๊อดปิติ ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญยอดเศรษฐีที่วัดพระธาตุพนมกับหลวงพ่อศิลา ลงในอินสตาแกรมของตัวเอง เป็นภาพพระอาทิตย์ทรงกรดเหนือพระธาตุพนมนั่นเอง โดยสาวนุ่นได้โพสต์รูปและเขียนข้อความว่า บุญเหลือเกินพิธีพุทธาภิเษกเหรียญ #ยอดเศรษฐี ได้มาจัดที่วัดพระธาตุพนม ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิด ปีวอกซึ่งตรงกับปีเกิดเลย ขอบุญกุศลและคำอธิษฐานในวันนี้ ส่งถึงกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ รวมถึงเด็กลิงทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณ #สามสิงห์อมูเลต #สิงห์อาสา และทีมหลังบ้านทุกคนนะคะ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณรูปสวยจากพี่ตากล้องทุกคนด้วยค่ะปร.หลวงปู่บอกว่า ยูนิเวิร์ส 3 สิงหาคม 2567 หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นรูปภาพ ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่า ภาพสุดท้ายคือขนลุก เทวดาฟ้าทรงโปรด สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขนลุกเลย ทีมปีวอกจงเจริญ ฝนตกทั้งคืน พอหลวงปู่เดินทางมาฝนหยุดตก พระอาทิตย์ทรงกรด พระอาทิตย์ทรงกรดด้วยค่ะ ขอให้ดวงปีการงานเปิดการงานเปิด